สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนคริสต์มาสกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นประจวบเหมาะกับโอกาสพิเศษเลยเมื่อวันต้นอาทิตย์ที่ผ่านมาเกรซเปิดพรีออเดอร์การ์ดไป ซึ่งจะปิดในวันพรุ่งนี้นะคะ การ์ดนี้เป็นการ์ดที่เกรซถ่ายรูปเอง แล้วก็ออกแบบตกแต่งเองเลยค่ะ อันนี้เป็นตัว draft นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากเห็นตัวรูป final ไปดูบนเพจ Facebook ได้เลย ตอนนี้คือมีทั้งหมด ยี่สิบหก แบบทั้งไทยและอังกฤษนะคะ สามารถเลือกกันได้ ซึ่งรอบที่จะปิดพรุ่งนี้เนี่ยจะพร้อมส่งก็คือตอนวันที่ สิบสี่ เลย ซึ่งอยากให้ทุกคนไปลองดูแล้วก็ลองกดสั่งดูนะคะที่จะบอกว่ามีการ์ดสวยๆงดงามที่จะแบบเขียนความรู้สึกดีๆอวยพรให้กับเพื่อนๆคนที่รู้จักในเทศกาลอะไรนะคริสต์มาสปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ จะเล่าก่อนว่า ตัวเกิดเป็นตัวการ์ดได้ยังไงนะคะ จุดเริ่มต้นของการทำการ์ดนะคะ เกิดมาได้จากตรงที่หลายปีที่ผ่านมานะคะ เกรซชอบที่จะเขียนการ์ดให้กับทุกคนหรือเพื่อนๆพี่น้องของเกรซที่เกรซได้รู้จักนะคะ อ่าพอเขียนเนี่ยต้องความใส่ใจความพยายามมากๆเลยที่ทำให้ทุกการ์ดเนี่ยสวยงามแล้วก็เขาเรียกว่านะมีหน้าตาสวยงามแล้วก็ใส่ wording ที่แบบว่าเอ้ยอวยพรให้ไปทุกคนในปีนี้ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง แต่พอทำหลายๆใบเข้า แบบหลากหลายสิบใบหรือบางทีเคยถึงร้อยใบบางทีก็รู้สึกว่าโอ้ใช้ความพยายามเยอะมากเลยเกรซก็เลยแก้ pain point ของตัวเองตรงนั้นค่ะโดยการที่แบบว่าเฮ้ยอยากให้ทุกคนอ่ะที่แบบชอบเขียนการ์ดเหมือนเราอ่ะได้เขาเรียกว่าอะไรนะลดเวลาตรงส่วนนั้นออกไปในการดีไซน์ตกแต่งแล้วก็เอาเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดของเรานะคะ มาเขียนการ์ดกันแทนค่ะไม่ต้องไปเสียเวลาออกแบบแล้ว เพราะว่าตอนนี้เกรซได้ออกแบบออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะโอเคมาเล่าให้ดูก่อนนะคะว่าตอนนี้ อ่าหน้าตาการ์ดมันจะหน้าตาแบบภาพรวมหน้าตาเป็นยังไงนะคะ คือจะมีการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ซองหนึ่งใบนะคะซองสีเขียวเป็นซองแบบใส่การ์ดรูปนี้อีกทีซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวข้างหลังการ์ดนะคะ ข้างหลังการ์ดจะเป็นกระดาษเนื้อด้านนะคะ ขนาดสี่คูณหกข้างหลังนี้สามารถเขียนได้เลย โอเคก็จะมี ข้อความพีในการ์ดหนึ่งนะคะ ก็จะมีข้อความพีมีรูปสวยงามสวยงามแล้วก็โลโก้เราเล็กๆแถวๆนี้นะคะ อ่ะใครสนใจรูปไหนข้อความไหนนะคะ หรืออยากได้เป็นภาพเปล่าไม่มีข้อความอะไรก็สามารถแจ้งกันได้นะคะ สามารถคลิกสั่งได้ที่ฟอร์มได้เลยนะคะ บนลิงก์อยู่บน bio อยู่ตามโพสต์เลยค่ะที่ใส่ไว้ ซึ่งในโพสต์ในรายละเอียดที่เกจะแนบข้างล่างนะคะไอตัวโพสต์เนี่ยก็จะมีทั้งรายละเอียด รูปแบบการ์ดแล้วก็การโอนเงินไว้หมดแล้วเรียบร้อยไปกดดูได้เลย ขอบคุณที่อุดหนุนกันนะคะ บ๊ายบาย นอกจากนี้ก็คือยังมี service อีกที่ยังทำอยู่นะคะ ก็คือรับถ่ายรูปวันหยุดนะคะ ใครสนใจก็ทักมาติดต่อได้ ไม่ต้องมาถามแล้วนะคะว่าก็ยังรับงานถ่ายรูปอยู่ไหม รับเรื่อยๆค่ะ เมื่อคิวเราว่างนะคะ ทักมาได้เลย บ๊ายบายกลัวตัวเองตัดแบบหนูแท้มากเลยแต่สุดท้ายมันก็เป็นหนูแท้อยู่ดี โอ้ยไม่ใช่โว้ยไม่ได้ไลฟ์สดแต่ทีนี้ก็แบบปรากฏเออตัดตัดตัดไปสักครั้งหนึ่งเอาโลมาม้วนนะเว้ยพอม้วนเสร็จปุ๊บพอเอาโลออกเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเลยจ้า ซึ่งนี่คือเป็นตัวอย่างหน้าตาเกสนะคะ อย่ามาแย่งซีนฉัน ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นการ์ดที่เกสออกทำออกมานะคะ เดี๋ยวขอ